พบวัตถุประหลาดในตู้เย็นส้วม รู้สึกว่ามีความร้อนบางอย่างที่มันแปลกๆลองสำรวจทุกซอกทุกมุมกันดูไหม
สเปรย์ไล่จิ้งจก
เป็นจิ้งจกประหลาดอะไรหรือเปล่าทำไมเราถึงต้องไล่ สัตว์ลิ้นสองแฉกโอ้โห เอา โอ้โห เฮ้ยโอ้ ดูดันไม่เกรงใจใครอีกแล้วงานความ มีอะไรหรอ สวัสดีครับ โอ้โห วันนี้น้องภพมาสำรวจที่ไหนครับเนี่ย รถบ้านเหรอนู่น มีใครกวักมือเรียกเราอยู่ตรงนู้นนู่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 นมีใครกวักมือเรียกเราอยู่ตรงนู้น
บ้านไง
ป้ายุ้ยใช่ไหม อ่ะไปเลย หลังนี้ น้องภพพาเพื่อนเข้ารถบ้านเลยเหรอครับนี่คือรถบ้านไปทำอะไรในส้วมกันลูก หมอแอบน้องภพกันเหรอ แล้ว วันนี้ทีมนักสำรวจ ของเรานะคะได้รับรายงานว่ามีคลื่นความร้อนพิเศษอยู่แถวแถวริมน้ำปิงนี่แหละและตอนนี้เราอยู่ใน camper van รถบ้านเราจะต้องอยู่ที่นี่กันหนึ่งคืนนะคะเพื่อที่จะสำรวจกันให้ครบแถวริมแม่น้ำปิงวันนี้แหละเราจะเริ่มสำรวจกันที่รถบ้านก่อนเลยเพราะว่าตอนนี้ข้างนอกดูสิคะ โอ้โหตับแตก แดดไม่ไหวนี่คือที่นอนนะคะนอนได้กี่คนเนี้ย
สามคนเลย
แล้วก็ม่อนนอนตรงนี้กิ้งตกไหมลูก ตุบอ๋อแม่แม่นอนอ๋อ
ที่เก็บของ
เคาน์เตอร์บาร์มีตู้เย็นใช่ไหม
อันนี้ตู้เย็นอยู่นี่
อ้าวและนี่อะไร
อันนี้อะไร
อ๋อนี่ตู้เย็น
ตู้เย็นที่ไม่เย็น
มันใช้ไม่ได้เหรอ
ตรงนี้คือเตา
เตาไว้ทำกับข้าวได้ทำทำได้จริงเหรอ
นี่เตาอบด้วย
อบอะไรกันเนี่ย
เอาเดี๋ยว
อบคุกกี้
ที่เก็บของเยอะ
เราก็รู้สึกถึง คลื่นพลังงานความร้อนบางอย่างที่ออกมาจากในรถเนี่ยรู้สึกว่ามีความร้อนบางอย่างที่มันแปลกๆพิเศษเรามาลองสำรวจทุกซอกทุกมุมกันดูไหมมีอะไรพิเศษไหม
มีแอร์
นี่คืออะไรยากันยุงสเปรย์ไล่จิ้งจก
สเปรย์ไล่จิ้งจก
มันคือสเปรย์ไล่จิ้งจกจริงๆด้วย คน
อันนี้ว่าง
มาดูก่อน เฮ้ย
ไม่มีอะไรเลย
มันเป็นจิ้งจกประหลาดอะไรหรือเปล่าทำไมเราถึงต้องไล่ สัตว์ลิ้นสองแฉกโอ้โห โอ้อย่างแรกเราก็เจอเลยมันคือสเปรย์ไล่สัตว์ลิ้นสองแฉกลูกอุ้ยตัวอะไรเนี่ยคาเมเลียนตัวอะไรอ่ะ มันเหมือนคล้ายๆกิ้งก่าล้านปีเฮ้ย แม่ว่านะทีนี้
มันก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะ
มันไม่น่ากลัวหรอกแต่มันจะต้อง มีอะไรให้เราสำรวจอีกเยอะแยะ
ไหน
อ่าฮะอะไรนะลูก
ถ้าจะฉีดออกมาแล้วเป็นตัวนี้
มันมีตัวนี้ซ่อนอยู่ในนี่เหรอลูกแม่ว่านะริมแม่น้ำปิงเนี่ยจะต้องมีร่องรอยลึกลับล้านปีให้เราสำรวจเยอะแยะแน่นอนเลย นี่คือที่นอนใช่ไหมคะทุกคน
แต่อันนี้รถบ้านมันก็กลับมาแล้วนะ
มันก็คือที่นอนใช่ไหมตอนนี้
เก่าอ่ะ
เก่าเหรอ
ใช่
เก่าแล้วเหรอ ตอนนี้เราอยู่ที่อะไรนะเข้าท่าลานเพลินแคมปิ้งอ่า
โอ้ โอ้
คือเอาปิดไฟแล้วนอนแล้ว
ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อเปิดใหม่เอา เช้าแล้วเช้าแล้วเปิดไฟ เอา
ดูแมม
เดี๋ยวเรานอนเต็นท์นะน้องภพโอเคไหม
โอเค
นอนเต็นท์นะครับ
โอ้เอ๊ะ
เดี๋ยวน้องภพ
โอ้โอ้เอ๊ะ
อยู่ไหน อ่าแอร์พัดโอ้
ใช่
ลมแรงมากโอ้โอ้โหโหโห ดุดันไม่เกรงใจใครจริงเลยอ่ะนี่มันยี่ห้ออะไรชาร์ปหรือยี่ห้อฟอร์ดเนี่ย มีตู้เยอะมากเลยไม่รู้จะซ่อนพลังงานความร้อนอะไร
ใช่
พิเศษอยู่ในนี้หรือเปล่า เปิดไม่ออก
จะเปิดให้
ใครดึงไว้มีใครดึงไว้เหรอ โอ้โหพาเพื่อนไปสำรวจส้วมกันดีไหมลูก
โอเค
ไปไปสำรวจส้วม เฮ้ยมือใครอะ เมื่อกี้มือใครอะ มือใครอะโอ้อ้าวมือน้องภพนี่เอง รีวิวโถส้วมล่ะคะลูกแล้วก็เปิดส้วมแล้วเราก็มุดลงไปเอ้ยและอันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะอันนี้อาบได้อันนี้ล่ะ
อันนี้ตู้เสื้อผ้าว่าต้องกด
ตู้เสื้อผ้าเอากดลูกกดปุ่มอ๋อ ใส่เสื้อผ้าข้างในเด็กก็เข้าไปนอนได้นะคะ
เข้าได้
แผ่คลื่นพลังงานความร้อนออกมา
แค่นี้คือเตาอบ
เฮ้ย ตัวนี้ไง
ล้างเลือด
เฮ้ยเฮ้ยรู้สึกได้ถึงคลื่นความร้อนแปลกๆอ่ะโอ้มันคือเตาแก๊สนี่เองอ่ะเฮ้ยโอ้มีเตาอบด้วย
โอ้
โหอย่างนั้นคืนนี้เราก็อบเค้กอบคุกกี้กินกันได้สิโหแล้วใครจะมาอบอะไรกินกันเนี่ย
แยกทำอะไรอ่ะ ทิ้ง
มือทิ้งเหรอ
ใช่
เฮ้ยมือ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 ทิ้งแต่แต่แต่มือทิ้งมันต้องมีรอยเย็บนะแล้วก็มีรอยเลือดด้วยเนาะใช่ไหมอ่ะ
แต่ตัวนี้ใจดี
เอาทิ้งออกมา เอาทิ้งออกมา
ตัวนี้ใจดี
เอาตัวนี้ใจดี
ใจดีใช่ใช่
อ๋อ
ทิ้งใจดี
ทิ้งใจดีมีเสียงออกมาด้วย
อันนี้ที่ใจละ
อันนั้นทิ้งใจร้ายเฮ้ยทิ้งใจร้ายอยู่ข้างบน
ทิ้งใจร้าย
เออแล้วหนูเจอไหมลูกเจออะไรในนู้นไหมล่ะฮะ
ไม่เจอ
นี่ไง เรายังเหลือนี่ไงอีกหนึ่งตู้ที่ยังไม่ได้ดูอ่ะอันนี้มันคือตู้เย็นนี่นะ อุ้ยแต่มันตู้เย็นนะมันจะมีพลังงานพลังงานความร้อนอะไรออกมาได้ด้วยเหรอ ตู้เย็นไหมนะมีนะอุ้ย อุ้ยโอ้แผ่ออกมาเลย โอ้โหหงายเลยทีเดียวโอ้โหคลื่นความร้อนรุนแรงมากดุดันไม่เกรงใจใครอีกแล้ว โอ้
ไม่เจอลูกคนอะไรมีเลือดอ่ะ
คลื่นพลังงานความ ห้ามงานความ มีอะไรหรอ
ลูกบอลเลยไม่รู้
ฮะ อะไรอ่ะ
มือไม่หัน
จะจะจะ
เลือด
มีเลือดด้วยเดี๋ยวไม่ใช่เลือดนะ
อะไรไม่รู้มีเลือด
เอ๊ะแต่มันร้อนๆน่ะ
ร้อน
เฮ้ยหรือว่าจะเป็นลาวา ไม่น่าใช่เลือดนะลูกแต่สีเหมือนเลือดมากเลยเนาะ หรือหรือว่าลาวาเราได้หลักฐานชิ้นสำคัญแล้ว พบวัตถุประหลาดในตู้เย็นมันน่าจะเป็นเลือดหรือลาวาเราก็ไม่รู้หรอกเดี๋ยวเราต้องเก็บเอาไว้ก่อนนะแต่มันก็เหมือนแพ็คแมนอยู่นะหน้าตาแบบเนี้ยน่าจะใช่แหละเราเก็บหลักฐานชิ้นนี้ไว้ก่อนนะ เก็บก่อนดีกว่า
ตอนนี้ร่มแล้วค่ะ
อ๋อ
เฮ้ยร่มแล้ว
ล่มแล้วเหรอข้างนอกล่มแล้ว เหมาะกับการไปสำรวจข้างนอกกันแล้วมันคือแพ็คแมนหรือมันคืออะไร แล้วมันคือลาวาหรือมันคือเลือดว้ายว้าย เราได้มาแล้วนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเลือดอาจจะเป็นลาวาหรืออาจจะเป็นเลือดก็ได้ โอ้แต่เมื่อกี้เปิดตู้เย็นปุ๊บโอ้โหคลื่นความร้อนหงายกระจายโดนกันหมดเลยโอ้โหไปเราเก็บไปก่อนหนึ่งชิ้นนะเดี๋ยวเราไปสำรวจข้างนอกกันดีกว่าเย้ เราก็จะมานอนที่นี่หนึ่งคืนนะเพื่อที่จะสำรวจธรณีวิทยาของเรา ชิงช้าสวรรค์ นั่งแล้วขึ้นสวรรค์เลยขึ้นสวรรค์แล้วลงมาได้ไหม <laughs> มีชิงช้าสวรรค์นะคะเพื่อดึงตัวเองขึ้นไปสำรวจแม่น้ำข้างหน้านั้นด้วยนะมันจะสูงมากเลยเราจะไม่มองเห็นชัดเจนว่ามีสิ่งผิดปกติอะไรบ้าง ลองน้องเค้กก่อนดิ ไม่ไหวไม่ไหว โอ้ยสูงสูงสูงเสียวเสียว โอ้ยตีหัว เอาละ ตอนนี้เราก็กางเต็นท์กันเสร็จแล้วนะคะทุกคนเราพร้อมที่จะนอนที่นี่หนึ่งคืนเพื่อที่จะสำรวจภารกิจของเราให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กินข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้ยปากมอมเลยอ่ะ <laughs> นี่เลยเห็นไหมนี่แหละคือแหล่งสำรวจของเราแม่น้ำปิงเลยทุกคนไปดูดีกว่าไป เฮ้ย
ดีนะทุกคน
หุ่นยนต์ มีหุ่นยนต์อยู่ตรงนี้ด้วย มียิ้มเลยหัวเราะ โดนเฉาะ <laughs> เนี่ยค่ะทุกคนแม่น้ำปิงเนี่ยมันกว้างนะ
The mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel.